ค่ะพวกเรานะคะกลุ่ม Threesome นะคะ วันนี้นะคะก็จะมาสัมภาษณ์เพื่อนต่างสาขานะคะ ในมหาวิทยาลัยราชภัฏนครปฐมนะคะ โดยเราจะให้เพื่อนๆน่ะจับฉลากมาห้าคำถามนะคะ ไม่ทราบว่าชื่ออะไรคะ
ชื่อนางสาวสุภาวดี ภูมิพัฒน์เรียนอยู่สาขาการจัดการทั่วไปค่ะ
ค่ะวันนี้จะขอสัมภาษณ์หน่อยได้ไหมคะสักห้าคำถาม
ได้ค่ะ
อ่างั้นขออนุญาตให้จับฉลากนะคะ เอามาห้าอันนะคะ คำถามแรกนะคะ เอ่อคุณตั้งเป้าหมายชีวิตว่าจะเรียนถึงระดับไหนคะ
เรียนจบปริญญาตรีแล้วก็หางานทำต่อค่ะ
อืมค่ะ อ่าคำถามที่สองนะคะ คุณคิดอย่างไรกับกับสาขาที่คุณเรียนคะ
ก็ก็ง่ายนิดนึง ยากนิดนึง แต่ก็พอไปได้
อ๋อค่ะอ่าคำถามที่สามนะคะ ถ้าถามเรื่องความรักคิดยังไงกับประโยคที่ว่ารักคนที่เขารักเราดีกว่า
ก็เหมือนเรารักตัวเองแล้วก็ไปรักคนที่รักเราดีกว่า
อืมค่ะ คำถามต่อไปนะคะ ถ้าไม่ได้เกิดเป็นคนคิดว่าอยากเกิดเป็นอะไรคะ
อยากเกิดเป็นปลาวาฬ <laughs> ไม่จะได้มีคนร้องเพลงให้ฟัง
ทำไมอะคะ อ๋อแล้วก็มาคำถามสุดท้ายนะคะ คุณเคยแอบแซบกับคนในมหาลัยไหมคะ
ไม่เคยค่ะ
ทำไมอะคะ
เพราะมีอย่างที่อื่นค่ะ
โอ้แรงมากขอขอบคุณสำหรับคำตอบนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะชื่ออะไรคะเนี่ย
ชื่อฉันธนาค่ะ
อ๋ออยู่เอกอะไรคะ
การจัดการทั่วไปค่ะ
อ๋ออ๋อวันนี้จะมาขอสัมภาษณ์นะคะ
ค่ะ
โดยการให้เธอจับฉลากนะคะแล้วก็มันจะมีคำถามแล้วเธอก็ตอบคำถามมา
ได้ค่ะ
คำถามข้อแรกนะคะยาวมากสถานที่ที่แบบว่าชอบไปกลางคืนนะคะตอนกลางคืนเที่ยวกลางคืนเที่ยวที่ไหนชอบไปเที่ยวที่ไหน
ก็ละเล่าค่ะ ปกติไปกับเพื่อนค่ะ
ทำไมชอบไปร้านเหล้าคะ
สนุกสุดๆไปเลยค่ะ
ไปคำถามต่อไปเลยนะคะคำถามต่อไปก็คืออ่าคุณเคยแอบแซบกับคนที่มหาลัยไหมคะ
ไม่เคยค่ะ ปกติแซ่บเปิดเผยค่ะ
ไม่เคยแอบ
ไม่เคยแอบค่ะ แซ่บจริงๆจังๆค่ะ
ก็คือเปิดเผยเลย
สุด
ต่อไปคำถามต่อไปคุณคิดยังไงกับสาขาที่คุณเรียนคะ
ๆ ยากไปหน่อยค่ะ สุดๆ งานเยอะสุดๆเลยค่ะ
การจัดการทั่วไปเนาะอ่ะก็ยังมือไม่จับเองต่อไปนะคะเคยมีความรักกับคนที่มหาลัยไหมคะ
ค่ะ มีค่ะ ทุกวันนี้ก็มีอยู่ค่ะ
ทุกวันก็ยังอยู่ใช่อ่ะคำถามอ่ะเป็นคำถามสุดท้ายแล้วกันเนาะ
ค่ะ
อันดับนี้อ่าคุณตั้มเป้าหมายชีวิตเรียนถึงระดับไหนคะ
ปริญญาตรีค่ะ
เอาให้จบก่อนเนาะ
จบสี่ปีคือจบค่ะ
ค่ะก็ขอบคุณมากนะคะขอบคุณที่ให้สัมภาษณ์นะคะ
ค่ะ
คะ
ชื่อนางสาวธนาพรพลคุค่ะ อยู่สาขานิเทศศาสตร์ประชาสัมพันธ์ค่ะ
เราเป็นนักศึกษาจากสาขาคอมพิวเตอร์ธุรกิจนะคะ วันนี้จะมาขอสัมภาษณ์โดยการให้เพื่อนจับฉลากคำถามในนี้ในนี้จะมีทั้งหมดเก้าคำถามให้เพื่อนจับฉลากมาห้าคำถามแล้วก็ตอบคำถามตามที่เพื่อนจับได้ค่ะ
สถานที่ในมอที่คุณชอบไปนั่งกับเพื่อนมากที่สุด นั่งตรง หลังหลังหลังตึกหกตรงหลังร้านถ่ายเอกสารค่ะ เพราะว่ามันไม่มีคนดี สถานที่ที่คุณชอบไปเที่ยวตอนกลางคืนคือที่ไหน เพราะอะไร ชอบไป ชอบไปสุรารมณ์ค่ะ เพราะว่าดนตรีสนุกดี ถ้าถามเรื่องความรักคิดยังไงกับประโยคที่ว่ารักคนที่เขารักเราดีกว่า รักคนที่เขารักเรา รักคนรักคนที่เขารักเราดีกว่า ถ้าถ้าเขารักเราอ่ะเราจะไม่มีวันเสียใจแต่ถ้าเกิดเราไปรักคนที่เขาไม่ได้รักเราอ่ะ เราอ่ะจะเสียใจ เออประมาณนั้นแหละ ได้ปะ คุณคิดยังไงกับสาขาที่คุณเรียน สาขาที่เรียนก็สนุกดี มีอะไรให้ทำเยอะดี งานก็เยอะดีค่ะ เวลาว่างชอบทำอะไร ชอบเล่นเกมแล้วก็ชอบนอนมาก
ขอบคุณสำหรับคำตอบค่ะ
ค่ะ